ไม่เห็นมัน
ไม่เห็นไม่เห็น
กูสาหลบไม่พ้นแล้วเสือกเจอหน้าโรงพยาบาล ใช่
ตามอยู่ ตามอยู่ นี่นี่อยู่ข้างประตูผม เนี่ยวิ่งอยู่ตามอยู่ไม่ยอมเลิก ไม่ใช่วิ่งอะวิ่งมาคู่คู่
เอาน้ำให้มันกินอีก
ไม่วิ่งเร็วนะเนี่ย
แล้วเราไปไกลเลยสงสารมัน เอาจัด ก็มองว่ามันหมาผม
โจขี่จักรยานมันจะตามไหมเนี่ย รถรถคันนี้เท่านั้นใช่ไหม
ไม่พี่ปัจจุบันนี้มันเห็นมันก็ตามอย่างเงี้ย
ไม่เห็นรถเลยเห็นคน
เห็นคนมอเตอร์ไซค์ผมมันก็ตาม มันไม่ได้ตามมันธรรมดา
เริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ
สารมัน แต่ก็ยังอยู่
ยังอยู่อยู่ตรงประตูผมเนี่ย
ถ้าผมจะขับเร็วๆผมก็สงสารมันนะพี่มันจะตามแบบโหดแบบสุดชีวิตอะ
เออ
ยอมตายในหน้าที่อะ
เออ
เกือบแล้ว
อืม นะ น่ารักอา
สเต็ปเขาเนี่ยพอเขาเข้าที่ปุ๊บเขาจะอย่างนี้ แล้วเราจะขับยากอย่างเงี้ยขับเร็วก็กลัวชนมัน ขับช้าก็มอง ระวังรถอ่านี่